กาแฟใส่ลงไป ง่ายๆครับ ใส่ลงไปครับ ลงในนี้ได้เลย สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันอีกแล้วครับ หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ โอ้ เวลาเดินผ่านไปรวดเร็วจังเลยกำลังจะสิ้นสุดเดือนมิถุนาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานยามเช้านะครับ ส่วนหัวกลมก็ชงกาแฟอยู่บ้านครับ ช่วงนี้ มีการเข้าออก ธุระปะปังกับโรงพยาบาลตรวจสุขภาพกัน ยาวเลยนะครับ เข้าเข้าออกออกอยู่ตอนช่วงนี้นะครับ ต้องไปติดต่อที่โรงพยาบาลบ่อยๆ เหมือนกันวันนี้เหมือนกันวันนี้นี่เองเนี่ยก็เดี๋ยวหัวกลมก็ต้องชงกาแฟแบบเร่งด่วนเหมือนเดิม เพราะว่าจะต้องออกไปธุระกันยามเช้านะครับ วันนี้เข้าเมืองกันอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเช้านี้นะครับ ผมจะใช้ตัว Espresso Travel Auto เราในการชงกาแฟนะครับ และกาแฟที่ผมใช้วันนี้เป็นของ Amazon อีกแล้วเป็นกาแฟแคปซูลนะครับ ตัวนี้เป็นของอินโดนีเซีย โอเค ดูกันเขาว่าดุดันพอสมควรนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมี นี่ รสช่องวัดเจดด้วย เดี๋ยวเราจะทานเป็น กาแฟดำรสช่องวัดเจดกันนะครับ ยามเช้าวันนี้ต้องการความหวานเล็กน้อย โอเค นานๆทานทีครับโอเคครับ เราไปจัดการกับ Amazon แคปซูลกันดีกว่า สักครู่หนึ่งครับ โอเคขั้นแรกนะครับ ก็ เตรียมแคปซูลก่อน โอ้อันนี้แกะใบเลย เรียบร้อย สีน้ำเงินสวยงาม ไม่มีกลิ่นนะ เพราะว่าเขาน่าจะซีลมาดี โอเค เราก็เอาตัว Travel Auto นะครับ ถอดด้านล่างออกมา กาแฟ ใส่ลงไป ง่ายๆครับ โอเค แค่นี้เอง นั่นเรียบร้อยประกอบร่าง นะครับ โดยปกติเนี่ยผมก็กดปุ่ม สองครั้งก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีแบตเตอรี่ในตัวมันก็จะต้มน้ำแต่วันนี้เร่งด่วนจริงๆ ผมต้มน้ำ ด้วย กาวีดเรารอไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวรอ น้ำเดือดสักครู่หนึ่ง โอเค ได้ยินเสียงแล้วนะครับ กาวีดเราเดือดแล้ว ก็ปิดแก๊สครับ ผมเอาน้ำร้อนเลยนะครับ ใส่ลงใน Travel Auto เรา โอเค ใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดลง จริงๆมันต้มเองได้นะแต่วันนี้เร่งด่วนมากเลยใช้เวลาต้มต่างหาก กดค้างยาวๆครับ นี่ มันก็จะ ดันน้ำร้อนลงมาด้านล่างเลยก็เป็นกาแฟเลย โหสวยงามโอเค รอสักครู่ครับ โอเค กาแฟมาแล้วโอ้ หอมกรุ่นใช้ได้นะ ของอินโดนีเซียเนี่ยนี่แล้วก็เขาก็จะตีฟองด้วย ตอนช่วงนี้กำลังตีฟองอยู่ เสียงตีฟองชัดเลยครับกำลังดันแรงลมออกมาให้มันเป็นฟอง โอเค กาแฟเรียบร้อยนะครับ โห หอมกรุ่นเลย เราก็ เทลงไปครับ ลงในนี้ได้เลย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันครับสักครู่นึง โอเค ผมได้กาแฟมาแล้วนะครับเป็นกาแฟ หอมกรุ่นเลยนะครับเป็นกาแฟของแคปซูล ของ Amazon นะครับเป็นตัวนี้เป็นของอินโดนีเซียนะครับ แคปซูลสีฟ้าแล้วก็ชงกับ ช่องวัดเจด หอมกลุ่นหอมกลิ่น น้ำตาล นะครับโห นานๆทีทานทีครับกาแฟ หวานๆยามเช้าโอเคครับเดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ กาแฟแคปซูลของ Amazon Espresso Travel Auto และเตา เอ พี จี ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก่งนะครับ สวัสดีครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับดูกาแฟผมเช้านี้ นี่อันนี้เป็นกาแฟ แคปซูลนะครับของ Amazon นะครับโดยที่ผมใช้เครื่อง Espresso Travel Auto ในการทำกาแฟแล้วก็ ใส่ลงในลอดช่องวัดเจดนะครับวันนี้เป็นกาแฟหวานๆยามเช้า ชิมกันเลย โอ้ มันจะมีความ เข้มโดดขึ้นมาแล้วก็มีความหวานความหอมของกาแฟและ น้ำตาลโตนดของวัดช่อง สดชื่นยามเช้าครับ โอเคพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเก่งนะครับ